ผีตาโขนนั้น เดิมมีชื่อเรียกว่าผีตามคน เป็นเทศกาลที่ได้รับอิทธิพลมาจากมหาเวสสันดรชาดก เมื่อครั้งพระเวสสันดรและนางมัทรี จะเดินทางออกจากป่ากลับเข้าสู่เมือง จะมีผีป่าและสัตว์ต่างๆ ที่รักพระเวสสันดรและนางมัทรี พากันแฝงตนมากับชาวบ้าน เพื่อมาส่งทั้งสองพระองค์ กลับสู่เมืองด้วยความอาลัย ซึ่งเทศกาลนี้จะจัดขึ้นในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งวันแรกของเทศกาลผีตาโขนจะเรียกว่าวันรวม โดยจะมีพิธีเบิกพระอุปคุตในบริเวณระหว่างลำน้ำหมันกับลำน้ำศอก ส่วนวันที่สองของเทศกาลดังกล่าว จะมีพิธีจุดบั้งไฟบูชา พร้อมด้วยเครื่องแต่งกายที่หลากหลาย รวมถึงการแข่งขันเต้นรำ ตลอดจนขบวนพาเหรด ส่วนในวันที่สามซึ่งเป็นวันสุดท้าย จะมีการให้ชาวบ้านฟังเทศน์ และประเพณีนี้ยังคงมีความเชื่อกันว่า คนที่แต่งกายเป็นผีตาโขนใหญ่ ต้องถอดเครื่องแต่งกายผีตาโขนใหญ่ออกให้หมด และนำไปทิ้งในแม่น้ำหมัน ห้ามนำเข้าบ้าน ซึ่งถือเป็นการทิ้งความทุกข์ยากและสิ่งเลวร้ายไป และรอจนถึงปีหน้าจึงค่อยทำเล่นกันใหม่